เพื่อนๆคะ ถ้าพี่ภารู้สึกไม่สบายใจนะคะ พี่ภาก็จะออกมาปลูกต้นไม้นะคะ อันนี้พี่ภาตัดไปแล้วนะคะ พี่ภา <laughs> เมื่อกี้ตั้งกล้องเอาไว้แล้วก็นั่งคุยอยู่คนเดียวนะคะ แต่ไม่ได้กด <laughs> นั่นนะคะ นี่ดอกก็จะเป็นอย่างนี้นะคะ สวยมากเลยนะคะ ส่วนใบก็จะเป็นอย่างนี้นะคะ เดี๋ยวพี่ภาจะลงมือปลูกเลยนะคะ เวลาที่เครียดๆนะคะ การปลูกต้นไม้หรือทำ เกี่ยวกับกระถางต้นไม้นี้นะคะ มันจะทำให้เรารู้สึกสบายใจแล้วก็ relaxing นะคะ ทุกคน พี่ภาก็ตัดออกหักออกมาเป็นชิ้นเล็กๆอย่างนี้นะคะ แล้วพี่ภาก็จะฝังลงไป นะคะในดินนะคะ เป็นหัวอันนี้เป็นหัวเก่านะคะ แล้วก็จะปลูกต้นเล็กเนี่ยรอบๆนะคะ มองไม่เห็นใช่ไหมคะ นี่ขอบคุณคุณสามีนะคะที่ให้ ตัวนี้นะคะทำให้พี่ภาทำสะดวกขึ้นนะคะ มันไม่มีคนถือกล้องนะคะ เราทำคนเดียว สามีเขาก็ยืนมองอยู่นะคะ ข้างในบ้านแต่พี่ภาไม่อยากใช้เขา เพราะว่ามันเริ่มชินทำคนเดียวแล้วนะคะ พี่ภาก็จะ ปลูกไปอย่างนี้นะคะ เดี๋ยว แล้วพี่ภาก็จะทำความสะอาด ขอโทษนะคะ ข้างบ้านเสียงดังมากเลยนะคะ ทุกคน เขาคุยกันนะคะ ที่เพื่อนๆได้ยินเขาคุยกันนะคะ คุยเสียงดังมากเลยค่ะ นะคะ จริงๆแล้ว ถ้าพี่ภาร่วงเก้าอี้นี่เพื่อนๆคงจะหัวเราะกันน่าดูเลยนะคะเนี่ย คุณพี่คะทำไม ยืนอยู่ใกล้ๆกันทำไมต้องคุยกันดังขนาดนั้น หวังว่าไม่เข้าไปในกล้องของพี่ภา นะคะ เสียงนกนะคะมันมาท้วงพี่ภาเลยท้วง อีกคนหนึ่งก็ไม่ทราบนะคะโอ้ยสตรอเบอรี่พี่ภานะคะเพื่อนๆค่ะสุกเต็มเลยค่ะ เดี๋ยวพี่ภาจะเอา ไปให้เพื่อน แอบไปให้เพื่อนดูสักหน่อยนะคะ นี่ นะคะ ได้แล้วนะคะ นี่พี่ภาก็จะตั้งเอาไว้ข้างนอกสักพักหนึ่งนะคะเพื่อนๆ เดี๋ยวให้ใบเขาออกมาแล้วพี่ภาถึงจะเอาเข้าบ้านนะคะ ต้องทำความสะอาดนะคะ เอาผ้าชุบน้ำมาเช็ดตามปาก เพราะพี่ภาทำเปื้อนมากเลยค่ะ ได้สองกระถางนะคะทุกคน ดอกไม้นี้นะคะ ดอกมงคลนะคะต้นไม้มงคลนะคะ ภาจะวางไว้ตรงนี้นะคะ ยังจะไม่เพราะว่าดินมันชุ่มอยู่แล้วนะคะพี่ภาจะไม่รดน้ำนะคะ ได้แล้วนะคะ เป็นไงคะเพื่อนๆ วิธีง่ายๆนะคะ ทำ กระถางดอกไม้นะคะ สวยงาม นะคะ เสร็จแล้วพี่ภาก็จะทำความสะอาดพื้น นะคะ เพราะว่าดินรก โอเคค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ ขอบคุณนะคะที่ ติดตามนะคะ ฝากกดให้ไลค์ให้พี่ภาด้วยนะคะ แล้วก็นิกกี้แม่ภาด้วยนะคะสองช่องของพี่ภานี้นะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ ที่เป็นกำลังใจพี่ภานะคะ สวัสดีค่ะ